สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย วันนี้แอดมินก็มีข่าวดีมาฝากกันนะครับ สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าสุภโชคสารชาตินะครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับกับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร 5 ปีครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเรื่องค่าเหนื่อยนะครับ นี่เป็นการซื้อขาดนะครับท่านผู้ชมยุติการรอคอยนะครับสุภโชคของเราจะได้ค้าแข่งกับคอนซาโดเลซัปโปโรต่อไปอีกนะครับในฤดูกาลหน้าโดยเซ็นสัญญากัน 5 ปีนะครับ ซึ่งแฟนๆก็รู้ดีนะครับว่าสุภโชคสารชาติของเรานั้นไปเล่นแบบยืมตัวนะครับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลในศึกเจลีกแล้วสุภโชคสารชาติก็ไปสร้างความประทับใจให้กับทางฝั่งของคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับโดยกุนซือมิไฮโรโปรโตวิชนั้นชื่นชอบเลยนะครับ ขนาดไม่ค่อยได้ส่งลงสนามเป็นตัวจริงนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ส่งลงสนามเป็นตัวจริงเลย เพียงแค่ลงเล่นในช่วง 5 นาทีหรือ 10 นาที แต่สุภโชคของเราสร้างความแตกต่างได้ครับ โดยการแอสซิสต์ให้กับทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรถึง 3 แอสซิสต์นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นนิมิตหมายอันดีจริงๆนะครับ แล้วก็มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ก่อนเกมที่บุรีรัมย์นะครับลงเล่นแมตช์กระชับมิตรกับคอนซาโดเลซัปโปโร โดยโฆษกทางด้านของ PPP TV HD นะครับได้ประกาศออกมานะครับแอดมินก็มีคลิปยืนยันด้วยนะครับว่าสุภโชคสารชาติต่อสัญญาฉบับใหม่กับคอนซาโดเลซัปโปโร 5 ปีนะครับโดยเป็นการซื้อขาด เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับว่าซื้อขาดราคาเท่าไหร่ หรือเรื่องค่าของค่าเหนื่อยนะฮะเดี๋ยวจะออกมารายงานกันอีกทีนะครับนี่คือรายงานสดแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สัญญา confirm แล้วนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานของ PPTV HD รายงานมาแล้วครับ ต่อสัญญาสุภโชคสารชาติ 5 ปีครับ
5 ปีครับ